สวัสดีครับนักเรียนชั้นม .2 อีกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ จากตอนที่แล้วเราพูดถึงการหารากที่สองของจำนวนจริงที่มันเป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะครูก็พูดไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่จำนวนจริงนั้น มันไม่ใช่จำนวนเต็มหรือจำนวนที่อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับหรือจำนวนที่มันอยู่ภายใต้รากอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งมันเป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะที่เราเรียนผ่านไปแล้วนั่นแหละนักเรียนกลับไปดูทบทวนตรงนั้นได้ ตอนนี้เรามาพูดอีกกรณีหนึ่งว่าถ้าเป็นการหารากที่สองของจำนวนจริงที่มันอยู่ในรูปทศนิยมล่ะ นักเรียนก็ยังคงใช้รูปของทฤษฎีเดิม จะมันมีตั้งหลายตัวทฤษฎีในการหา นะข้อสำคัญ ก็คือ ต้องการให้เธอหาราก ของมันให้ได้ อย่าลืมว่ารากที่สองของจำนวนจริงใดๆก็หมายถึงจำนวนจริงนั้นที่มันไปยกกำลังสองและมันเท่ากับจำนวนจริงที่ตัวที่โจทย์ให้เราหานั่นแหละ หรือจะใช้ทฤษฎีตัวอื่นก็ได้อ่ะมาดูตัวอย่างในกรณีที่เป็นทศนิยม อ่ะตัวอย่างเขาบอกว่า จงหา ราก ที่สอง ของ นะครับจงหารากที่สองของ ศูนย์จุดหนึ่งหก อ่ะเขาให้หารากที่สองของ ศูนย์จุดหนึ่งหก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรากที่สองของ ศูนย์จุดหนึ่งหก ทำยังไงครับวิธีทำนักเรียน นะครับวิธีทำนักเรียนก็เขียนเลย รากที่สอง นะ ของ ศูนย์จุดหนึ่งหก ที่เป็น บวก ใช่ไหมที่เป็นบวกเขียนแทนด้วย เขียนแทนด้วย รากที่สองของ ศูนย์จุดหนึ่งหก นักเรียนก็ไปหาสิครับ ไอ้รากที่สองของ ศูนย์จุดหนึ่งหก นักเรียนก็ไปดูว่า จำนวนจริงอะไรล่ะจำนวนจริงทศนิยมอะไรล่ะที่มันไปยกกำลังสองแล้วมันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหก นักเรียนสังเกตดูง่ายๆตรงนี้ สังเกตง่ายๆตรงนี้ว่า ถ้าครูเขียนว่า สิบหก มันเกิดจาก สี่ ยกกำลังสอง ถูกไหมฮะถ้าครูเขียนว่า สิบหก มันเกิดจาก สี่ ยกกำลังสองแต่ถ้าเกิดครูใส่ศูนย์ลงไปข้างหน้า เห็นไหมมันก็ต้องเกิดจาก ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสองไง ใช่ไหมนักเรียนเพราะมันมีทศนิยมไงเราก็เพียงแต่เพิ่มจุดไปข้างหน้าแล้วใส่ศูนย์ซึ่งไอ้ตัวนี้มันคืออะไรมันก็คือ ศูนย์ จุดสี่ คูณกับ ศูนย์จุดสี่ ไง เห็นไหม ก็ ศูนย์จุดสี่ คูณแล้วนักเรียนก็คูณสิครับ สี่ สี่ สิบหกเห็นไหม ศูนย์นี้ไม่ต้องคูณแล้วนะฮะเพราะศูนย์คูณอะไรมันก็ได้ศูนย์นักเรียนก็ไปนับสิครับว่าไอ้ผลลัพธ์ที่ได้อะมันมีทศนิยมกี่ตำแหน่งนักเรียนก็ไปนับทศนิยมของตัวคูณใช่ไหมกับทศนิยมของตัวตั้ง ตัวคูณมีหนึ่งตำแหน่งตัวตั้งมีหนึ่งตำแหน่งก็แสดงว่าทศนิยมมีสองตำแหน่งเมื่อมีสองตำแหน่งก็นับลงไปหนึ่ง สองจุดแล้วใส่ศูนย์ เห็นไหมนั่นก็หมายความว่า จำนวนจริงที่มันยกกำลังสองแล้วมันได้ ศูนย์จุดหก มันก็คือตัวนี้ไง ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสอง เห็นไหม มันก็คือ ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสอง มันก็จะได้อะไรครับ ค่าสมบูรณ์ของ ศูนย์จุดสี่ ค่าสมบูรณ์ของ ศูนย์จุดสี่ มันก็ได้ ศูนย์จุดสี่ นี่คือรากที่สองของใครครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก ที่เป็นบวกอ่ะตอนนี้นักเรียนก็มาดูต่อ แล้วรากที่สองที่เป็นลบล่ะครับ อ่ะรากที่สองที่เป็นลบล่ะครับ อ่ะนักเรียนก็มาดูต่อรากที่สอง นะครับรากที่สองของ ศูนย์จุดหนึ่งหก ที่เป็นลบ นะที่เป็นลบ เขียนแทนด้วย เขียนแทนด้วย เขียนแทนด้วยอะไร ลบรากที่สองของ ศูนย์จุดหนึ่งหก เพราะฉะนั้น ลบรากที่สองของ ศูนย์จุดหนึ่งหก นักเรียนก็ไปดูสิครับไอ้รากที่สองที่เป็นลบอ่ะมันคืออะไร มันก็คือจำนวนจริงอะไรล่ะที่ยกกำลังสองแล้วมันเท่านี้มันก็คือลบนะฮะ ศูนย์จุดสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง มันที่เป็นลบนะฮะคุณลืมใส่ลบตรงนี้ไปขอโทษที โอเคนะนะมันก็คือลบ ของลบ ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสองมันก็คือลบรากที่ค่าสมบูรณ์ตรงนี้มันเข้าตัวทฤษฎีที่ครูสอนไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ก็คือลบ ศูนย์จุดสี่ มันก็จะได้ค่าสมบูรณ์ที่มันเป็นลบมันถอดมาแล้วต้องได้บวกเสมอ ตรงนี้ก็จะได้ลบ ศูนย์จุดสี่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสรุปคำตอบได้ว่า รากที่สองของจำนวนจริง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์จุดหนึ่งหก จึง มีค่ารากได้สองค่าก็คือค่ารากที่เป็นบวก กับค่ารากที่เป็นลบ นักเรียนเข้าใจหรือยังครับในการหารากที่สองของจำนวนจริงนะใดๆก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในรูปของจำนวนตรรกยะหรือจำนวนอะไรครับอตรรกยะ เข้าใจนะ อ่ะ ครูให้อีกสักข้อหนึ่ง อ่ะครูให้อีกสักข้อหนึ่ง โอเคนะ นักเรียนจดทันนะถ้าจดไม่ทันก็ไม่มีปัญหาอะไรนักเรียนสามารถเปิดย้อนกลับไปดูใหม่ได้ นั้นนักเรียนสามารถเปิดกลับไปดูย้อนย้อนหลังได้เลยนะครับอ่ะให้อีกหนึ่งข้อ โอเคนะครับให้อีกหนึ่งข้อ อย่างเช่นเขาให้หารากที่สองจงหารากที่สองของของใครของแปดสิบเอ็ด นะจงหารากที่สองของแปดสิบเอ็ด ดูนะฮะวิธีทำ นักเรียนก็มาเขียนเลยครับรากที่สอง รากที่สองของแปดสิบเอ็ดที่เป็นบวก ที่เป็นบวก เขียนแทนด้วย เขียนแทนด้วย เขียนแทนด้วยอะไรก็เขียนแทนด้วยรากที่สองของแปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นรากที่สองของแปดสิบเอ็ดมันก็หมายถึงจำนวนจริงอะไรล่ะที่มันยกกำลังสองและได้สิบเอ็ดมันก็คือรากที่สองของเก้าไง ยกกำลังสอง เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือค่าสมบูรณ์ของเก้าค่าสมบูรณ์ของเก้าก็คือเก้า นักเรียนเข้าใจหรือยังครับ เข้าใจนะอ้าวตอนนี้ รากที่สองของแปดสิบเอ็ด ที่เป็นลบ มันก็เขียนแทนด้วยลบรากที่สองของแปดสิบเอ็ดไงเห็นไหมนักเรียน เพียงแต่เปลี่ยนตัวข้างในนี้เท่านั้นเองเห็นไหมฮะ ลบ ลบด้วยแปดสิบเอ็ด มันก็คือจำนวนจริงอะไรล่ะมันก็เท่ากับลบจำนวนจริงอะไรที่มันยกกำลังสองแล้วมันได้ มันได้ มันได้แปดสิบเอ็ดขอโทษทีไม่ใช่ลบตรงนี้นะมันได้แปดสิบเอ็ดเพราะนั้นมันก็คือลบอะไรลบเก้าเห็นไหมก็คือลบเก้ายกกำลังสองนะตรงนี้มันก็คือลบของค่าสมบูรณ์ตรงนี้ เข้าใจนะค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มที่เป็นลบเมื่อถอดค่าสมบูรณ์แล้วต้องได้บวกแต่เครื่องหมายข้างหน้าเป็นลบก็ต้องใส่ลบไปเหมือนเดิม แต่ตรงนี้ได้บวกก็คือได้บวกอะไรครับบวกเก้า เห็นไหมแค่เปลี่ยนตัวเลขเท่านั้นเองนักเรียนทำเหมือนเดิมเลยเพราะนั้นสรุปว่ารากที่สองของแปดสิบเอ็ดก็คือ เก้า และ ลบเก้า นี่คือรากที่สองของแปดสิบเอ็ดนักเรียนสองสามตัวอย่างมาแล้วนักเรียนพอเข้าใจไหมครับ เข้าใจนะนักเรียนสามารถหารากที่สองได้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อ ความเข้าใจ อย่างดีขึ้นนักเรียนก็ต้องกลับไปทำแบบฝึก นะแบบฝึกในการหารากที่สองของจำนวนจริงใดๆที่มันอยู่ในรูปของตรรกยะหรืออตรรกยะก็แล้วแต่ เราก็สามารถที่จะหารากที่สองของมันได้นะตามตัวอย่างที่ครูยกไปให้ตั้งเยอะแยะ นะครับอ่ะเพราะฉะนั้น ใบงาน นะครับเพราะฉะนั้นใบงานเรื่อง รากที่สอง เพราะฉะนั้นใบงานเรื่องรากที่สอง จงหา รากที่สอง ของ จำนวน ต่อไปนี้ อ่ะนักเรียนดูนะฮะเขาให้หารากที่สองของจำนวนต่อไปนี้ อ่ะ ข้อที่หนึ่งให้หารากที่สองของ เศษหนึ่งส่วนเก้า ข้อสองให้หารากที่สองของ ศูนย์จุดสี่เก้า ข้อที่สาม ให้หารากที่สองของ อ่าให้หารากที่สองของสอง และข้อสี่ให้หารากที่สองของห้า นะครับ ข้อที่ห้า ให้หารากที่สองของสิบสาม นายหารากที่สองของสิบสาม และข้อหก ให้หารากที่สองของยี่สิบเอ็ด นะครับ ให้หารากที่สองของยี่สิบเอ็ด อ่า โอเคนะครับ อ่ะ หกข้อนี้ให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกนะครับลงในสมุดแบบฝึกหัดของนักเรียนแล้วก็ส่งมาทางไลน์ครูด้วยนะครับอ่ะกำหนดส่ง กำหนดส่งวัน จันทร์ นะกำหนดส่งวันจันทร์ ที่ห้า กรกฎาคมหกสี่นะครับ ทั้งหมดนี้ คือเรื่องการหารากที่สองของจำนวนจริงใดๆซึ่งมันเป็นจำนวนที่อยู่ในรูปของจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะ ยังมีอีกนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยนะในทางกลับกัน บางทีเขาถามว่าอ่าอย่างเช่นในทางกลับกันอ่ะขอเกริ่นไม่นิดนึงบางทีเนี่ยบางทีก็ถามกลับกันว่าอย่างนี้ แปดเป็นรากที่สองของจำนวนใด เนี่ยแปดเป็นรากที่สองของจำนวนใด แปดเป็นรากที่สอง ของ จำนวนใด ของจำนวนจริงใด เนี่ยอย่างเนี้ย นะเดี๋ยวเราจะเรียนลื่นไว้นะแปดเป็นรากที่สองของจำนวนจริงใดนั่นก็หมายความว่า แปดมันไปยกกำลังสองไงมันเท่ากับหกสิบสี่ เข้าใจไหมเพราะเขาถามว่าแปดเป็นรากที่สองของจำนวนจริงใดเขาไม่ได้ถามว่าจงหารากที่สองของแปด แต่เขาถามว่าแปดเป็นรากที่สองของจำนวนจริงใด นักเรียนก็ย้อนกลับมาในตัวทฤษฎีสิ จำนวนจริงอะไรที่มันยกกำลังสองและได้จำนวนจริงนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาแปดไปยกกำลังสองแปดก็ต้องเป็นรากที่สองของหกสิบสี่ไง เขาเข้าใจที่พูดไหมแปดก็ต้องเป็นรากที่สองของลบหกสิบสี่เข้าใจนะเพราะนั้นเราจึงสรุปว่า แปดเป็น รากที่สองของหกสิบสี่ เข้าใจนะฮะแล้วในครั้งต่อไปเราจะมาพูดกันเรื่องนี้ นะครั้งต่อไปเราจะมาพูดกันเรื่องนี้ แล้วก็พูดเรื่องวิธีการหารากอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ค่าออกมาเฉพาะเจาะจงเลยว่าค่ารากออกมาเป็นบวก หรือค่ารากออกมาเป็นลบ แต่เราจะไม่ทำในรูปแบบนี้แล้วนั่นเป็นการหาค่ารากโดยการแยกตัวประกอบเป็นการหาค่ารากโดยอาศัยทฤษฎีที่ครูสอนไปอย่างนี้ทั้งหมด นะฮะเพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี้คือ รากที่สองของจำนวนจริงนะที่เราพูดถึงจำนวนตรรกยะกับอตรรกยะแล้วนักเรียนก็กลับไปทำแบบฝึกหัดนี้นะฮะลงในสมุดแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งทางไลน์มาให้ครูด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย